อ่าจ้ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้นี่เหรอสภาพศูนย์อพยพ โอ
ค่ะค่ะอันนี้ก็คือทางเกษตรกรเขามีน้ำใจเอามาช่วยเราค่ะ
้ โอ้แล้วอยู่กันไหวไหมเนี่ย เกษตรกรก็พวกกล้วยเนาะมีกล้วยมีผลไม้
ค่ะทุกอย่างค่ะค่ะ
เออ แล้วเรามีที่นอนไหมเนี่ยมันมองไม่เห็นที่นอนเลยนี่
มีค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นไปข้างบนพี่เล็กคุณหญิงสุดารัตน์
อ๋อ
พี่เล็กก็เป็นเจ้าหน้าที่ช่วยกันประสานกลุ่มแม่บ้านไทยในอิสราเอลค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าต้องขอบคุณมากนะที่ช่วยเหลือกันเนอะคนไทยในนี้
ยินดีค่ะ
มี สุดารัตน์แล้วก็มีสส
เราไม่ทิ้งกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมีสสบิ๊กชัชวาลค่ะ แพทย์ยาไทยด้วยก็จะเอาไปช่วยกันพูดในสภานะคะ
พอพี่เล็ก โอ้เดี๋ยว
คุณหลิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณหลินต้องขอบคุณคุณหลินมากเลยรู้ว่าคุณหลินช่วยคนไทยเยอะมากสู้จริงๆเลยหญิงแกร่งหญิงเหล็ก
รู้ได้ไงคะ ไม่ได้หลับได้นอนมาใจแล้วค่ะ
หญิงเหล็ก ไม่หลับไม่นอนเป็นอาทิตย์แล้วตอนนี้การสู้รบดีขึ้นบ้างไหมคะ หรือว่าก็ยังแรงอยู่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะเดี๋ยวนะคะคุณหญิง นี่ค่ะแรงงานไทยค่ะ หนูสวัสดีคุณหญิงสุดารัตน์กันนะลูก
โอ้นี่แรงงานไทยหมดเลยเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะ นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้โหเยอะมาก สวัสดีจ้า
ไทยสร้างไทยเนาะจำไม่ผิด
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณหญิงลูกสวัสดีค่ะสวัสดีสสเขาแล้วเขาจะเข้าไปช่วยเขาเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สส ชัชวาลเดี๋ยวจะได้ช่วยกัน โอ้เขาให้นอนที่สนามบาสแล้วเนี่ยใช่ไหม
ค่ะมันเป็นสนามบาสที่มา
ค่ะคือ ทาง เมื่อวานเนี่ยนะคะทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทางภาคใต้ที่หมู่บ้านที่รับคนงานมาเนี่ยนะคะเขาติดต่อน้อยมาแล้วเสร็จแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้อยก็ติดต่อ เทศบาลก็คือเขาเรียกว่าอิสราเอลวาเลยเดี๋ยวเขียนไปนะภาษาอังกฤษนะแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ทางคือ โรงยิมตรงเนี้ยเป็นของเทศบาล แล้วทางเทศบาลเขาก็ไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีแต่ชาวไทยเหรอที่อยู่ที่ศูนย์นี้
ทางเทศบาลเขาบอกโอเคไม่มีปัญหา
มีแต่
น้อยก็เลย
พวกเราคนไทย
ขอความร่วมมือกับเพื่อนในหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอ เพื่อนในหมู่บ้านเข้ามาช่วยปุ๊บเนี่ยก็จะมี ชาวบ้าน รอบ หมู่บ้านเลยแล้วก็มาถึงมาทุกเมืองเลยเพราะเขารู้ว่าช่วยเหลือคนไทยเนี่ยเขาก็พากัน
ค่ะ
ยื่นมือมาช่วยเหลือแล้วก็เข้ามาถามว่าเธอต้องการอะไรบ้างทั้งคนไทยทั้งคนอิสราเอล
อ๋อเมื่อกี้เห็นผลไม้เต็มไปหมดเลย
อันนี้ค่ะน้อยอยากให้คุณหญิง เขียนประกาศขอบคุณเขาเป็น
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งมากๆคนงานก็บอกว่าคนงานเขาบอก โอ๊ยนึกไม่ถึงเลยเนาะว่าเขาจะมีน้ำใจแล้วช่วยเหลือพวกเราดีอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนะขออนุญาต เชิญเพื่อนนะคะที่ร่วมมือกับน้อยเนี่ยให้คุยกับคุณหญิงนะคะ
คุณน้อยดูแลอยู่ตอนนี้พวกเราอยู่กี่คนคะตอนนี้อยู่กี่คน
רויטל, בואי רגע, בואי, יש לי פה מישהי מאוד חשובה.
ก็น้อยก็ขอขอบคุณ
ตอนนี้พวกเราอยู่กี่คนคะ คุณ
มากๆค่ะ
น้อยดูแลอยู่กี่คนตอนนี้
ที่ ติดต่อมา
זה מהממשלה שלנו בתאילנד, זה חבר כנסת.
Hi. Hi.
שלום.
Thank you so much. Thank you so much for your
สวัสดี ค่ะ In English.
support.
You speak English? Hi, how are you?
Our friend from
Hello.
ไม่ได้ยินหรือ
Thailand. Thank you so much.
Wow. น้องเปิดดัง
Thank you so much.
เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ยิน
เอาทำไมไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลยค่ะ
רגע, את עם אוזנייה אולי?
เหรอ
อ๋อเสียงมันหายไป
อันนี้คือเสียบอะไร
ไม่ได้ยินค่ะท่าน
เสียบ
ไม่
เหรอก็เราก็เปิดมาอยู่นะ
ไม่ได้ยิน
เอาไปตรงนอก
ทำไม อ๋อเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่นะคะไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินยังได้ยินยัง ได้ยินยังได้ยินยังคุณหลิน ได้ยินยัง
เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่ค่ะ แป๊บนึงค่ะ
แล้วส่วนแม่บ้านเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าตอนนี้เขาออกเงินกันเองเนี่ยที่จะเลี้ยงดูกันเองเนี่ยก็ลองดูซิว่าเราสามารถที่จะแบบประชาสัมพันธ์แล้วโอนเงินเข้าบัญชีเขาได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเขาได้แล้วก็ช่วยให้เขากลับเมืองไทยให้ได้เร็วที่สุด เนาะ